เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลและนานเทอญ
สุมาพรสบายแท้อุ้มประคองผ้าไตรครับ
อ่ะต่อไปตั้งใจถวายพระไตรจีวร ตั้งนะโมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระไตรจีวร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ พระไตรจีวร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
ขอแประเคนผ้าไตรครับ
อ้าว
จะเคลื่อนไปทำพิธีรดน้ำขอพรพระสงฆ์ที่ใต้
ต่อไป
ร่มไทรนะครับ
การจะขอขมา สงฆ์นะครับ
พิธีน้ำสงฆ์ยกน้ำสงฆ์ขึ้น
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อวตารนะครับยะเคพันเตสังโฆ ปฏิชานาโต มะยังพันเต เอตัง นะหาโนทกัง สะปริวารัง อายสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อะยัง อายสะ นะหาโนทกัสสะ สะปริวารัง ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ปิยะชนานัง ทีครตัง อิตายะ สุขายะ สังวัตโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย น้ำสงฆ์สงฆ์ พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ น้ำสงฆ์สงฆ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุขอขมา
เอ ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพรัง อปราทัง ขมะตุเมพันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารตเย นากตัง สัพพรัง อปราทัง ขมะตุเมพันเต มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารตเย นากตัง สัพพรัง อปราทัง ขมะตุเมพันเต
สาธุ ขออนุโมทนากับคุณยายชะเอมโสดใหม่ บริจาคทอดผ้าป่าครอบครัว สี่พัน บาทเด้อยาย
สาธุ
ตั้งใจรับพรนะ
อ่ะต่อไปสวดน้ำรับพรครับ
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา ติโย วิวันจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวันจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวันจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี ที คายุโกภวนาสิ เลสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุขโรคพ ยาเวสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังลาคังโส ทิยภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังอุทิยจยสวาสตวาสาจะอายุจะเทียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเต